เปิดความคิดเห็นหนุ่มกรรชัย หลังกันกันตถาวรตั้งโต๊ะแถลงข่าว นับว่าเป็นข่าวใหญ่ระดับประเทศเลยก็ว่าได้สำหรับเรื่องราวของ The Icon Group ที่วันนี้ค่ะ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันกันตถาวรได้ออกมาชี้แจงทุกข้อสงสัย ไม่ได้มีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าของในการลงทุน ออกนโยบาย เป็นแค่คนรับจ้างทำสื่อประชาสัมพันธ์สินค้าทุกชิ้น และตอนนี้ได้มีการยกเลิกสัญญากับบริษัท The Icon Group เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยืนยันว่าเป็นผู้รับจ้าง ไม่ใช่ผู้บริหารกรรมการ หรือคนมีอำนาจในบริษัท งานนี้กันกันตถาวรยังถูกสื่อมวลชนถามถึงประเด็นต่างๆ ที่ถูกสงสัยในตอนนี้ ทั้งเรื่องรายได้ที่ได้รับจาก The Icon Group และรายละเอียดสัญญา รวมไปถึงเรื่องคดีความของทางบริษัท แต่ในบางช่วงบางตอนทนายความของกันก็เป็นฝ่ายตอบคำถามแทน และกันก็เป็นฝ่ายถือไมค์ยื่นให้ทนายความอีกด้วย ทั้งนี้ตลอดการไลฟ์ผ่านโหนกระแสท่ามกลางชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ก็พบว่าหนุ่มกรรชัยยังได้คอมเมนต์กลางไลฟ์ว่าทนายต้องหยุดนะครับ ให้น้องมันชี้แจงเอง
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ